เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยสาระ Jujutsu Kaisen มูโดโรในหัวข้อที่ว่าตัวชื่อเรื่องของเรื่อง Jujutsu Kaisen มูโดโรเนี่ยจากตอนแรกที่มันเคยมีสามขีดตอนนี้ขีดมันหายไปขีดหนึ่งมันมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าไอ้ประเด็นนี้เนี่ยมันดันมีแค่ในประเทศไทยเท่านั้นด้วยสิครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายให้กับเพื่อนๆได้รับฟังเองครับเอาว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสวัสดีครับผมพีจาก Dice Destiny นะครับตอนนี้ผมได้ทราบถึงปัญหาของตัวบริการแอปสตรีมมิ่งที่มีปัญหาแล้วนะครับไม่ว่าจะทั้งจากทางลูกค้าและจากทาง NF Streaming เองดูเหมือนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยจะมาจากที่ตัวต้นทางครับมีการตรวจสอบแบบใหม่ในการใช้งานตัวผมในฐานะที่เป็นคนกลางนะครับจึงอยากมาแจ้งว่าตอนนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันครับทาง NF Streaming เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเร่งแก้ปัญหาให้อยู่นะครับสำหรับใครที่รอไม่ไหวอยากเคลมบริการได้มีการติดต่อทางฝั่ง NF Streaming ไปแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบกลับหรือรับการตอบกลับล่าช้าได้โปรดติดต่อกลับมาที่ทางแฟนเพจของผมแทนนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยประสานงานส่งเรื่องให้ทาง NF Streaming อีกทีนึงยังไงท้ายนี้เนี่ยผมต้องขอกราบอภัยเหล่าสมาชิกของผมทุกคนที่ได้สมัครไปและเกิดปัญหาขึ้นด้วยนะครับผมต้องขอโทษจากใจจริงๆครับสำหรับประเด็นที่ว่าชื่อเรื่องของ Jujutsu Kaisen มูโร่ตัวขีดมันหายไปเนี่ยเป็นประเด็นพูดถึงกันอยู่และถ้าถามว่าทำไมถึงบอกว่ามันมีแค่ที่ไทยนั่นเพราะว่าที่ต่างชาติไม่มีใครรู้เรื่องราวอะไรตรงนี้เลยครับคือผมเนี่ยได้ลองไปเช็คกับในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ในเวอร์ชันอื่นๆดูแล้วนะครับสรุปเลยก็คือในเวอร์ชันอื่นเนี่ยขีดยังคงอยู่ครบสามขีดมีแค่เวอร์ชันที่ประเทศเราเท่านั้นแหละครับที่ขีดมันหายไปหนึ่งขีดซึ่งในตอนแรกตอนที่หลายๆคนอ่านในเวอร์ชันแปลไทยกันเนี่ยทุกคนนั้นค่อนข้างเอนเอียงไปว่าหรืออาจารย์เกเกะนั้นกำลังจะบอกใบ้เราว่าจะมีตัวละครหลักสำคัญเนี่ยตายหรือเปล่าเพราะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยตัวละครหลักดำเนินเรื่องจะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนก็คือซูรุกิยูกะแล้วก็มารุพอขีดหายไปขีดนึงเนี่ยอาจจะหมายถึงใครคนใดคนหนึ่งตายซึ่งคนที่มีแนวโน้มเป็นไปได้มากสุดก็คือน้องยูกะนั่นเองแต่จริงๆน้องยูกะเนี่ยน่าจะแทบ confirm ว่าน่าจะตายแล้วเนาะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายอยู่ครับและจากที่ผมได้ลองสังเกตดูนะครับมันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากๆเลยว่าในเวอร์ชันภาษาไทยเราเนี่ยอาจจะมีการคีนผิดพลาดก็ได้ครับคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเรามักจะเจอกันอยู่ตลอดสำหรับเรื่องมหาเวทผนึกมารถ้าใครยิ่งอ่านในแอปมังงะพัดด้วยเนี่ยถ้าเกิดไม่แปลด้วยภาษาแปลกๆย้ำว่าอาจจะไม่ได้แปลผิดนะครับใช้ภาษาแปลกๆหรือบางครั้งอาจจะมีการแปลบริบทผิดถ้าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มคนไทยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างครับ ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ในรอบนี้เนี่ยทางฝั่งคนคีนคำหรือคนตรวจเช็คเนี่ยอาจจะเช็คไม่ดีเลยทำให้ตัวขีดเนี่ยมันหายไปขีดหนึ่งหรือไม่แน่บางทีถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้ทำงานผิดพลาดจริงๆมันอาจจะมีนัยยะสำคัญที่ทางญี่ปุ่นอาจจะส่งมาให้แค่ที่ทางประเทศไทยประเทศเดียวก็ได้ก็เพราะว่าในเวอร์ชันอื่นแม่งขีดครบสามขีดนี่หว่าซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดมันอยู่ในกรณีที่ตัวงานมันมีความผิดพลาดจริงๆในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาด้อยค่าสำหรับคนที่แปลในเวอร์ชันไทยนะครับหรือสำหรับใครบางคนที่กำลังจะคอมเมนต์ด่าอยู่ผมอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆใจเย็นแล้วฟังผมก่อนนะครับคืองานทุกงานอ่ะมันมีปัญหาได้หมดครับไม่ว่าจะมีปัญหามากหรือมีปัญหาน้อยเพราะขนาดตัวผมเองอ่ะบางครั้งยังมีแปลผิดเลยถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากได้งานที่มันไม่มีปัญหาเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะตราบใดที่เรายังทำสิ่งที่เรียกว่างานอยู่มันย่อมมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะมากหรือน้อยหรือเราจะหาทางออกกับมันยังไงนะครับซึ่งณปัจจุบันที่ผมได้ทำคลิปนี้ให้กับทุกคนดูเนี่ยผมได้ลองกลับไป recheck ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดูเหมือนว่าในเวอร์ชันภาษาไทยของมังงะพัดนะครับยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมขีดที่สามมาก็เลยไม่มั่นใจว่าในเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญจริงๆหรือมันเป็นเพียงแค่ข้อผิดพลาดกันแน่นะครับซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับใครที่ไปเจอคอมเมนต์ไม่ว่าจะในช่องผมเองตามเพจ Facebook หรือจะเป็นใน TikTok ก็แล้วแต่นะครับที่บอกประมาณว่าในตอนที่สิบห้าอาจารย์เกเกะแอบบอกใบ้อะไรบางอย่างผ่านชื่อเรื่องด้วยการให้ขีดหายไปขีดหนึ่งเนี่ยคำตอบก็คือมันมีเพียงแค่เวอร์ชันไทยเท่านั้นนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่ามันเป็นการบอกใบ้จริงๆหรือไม่ใช่กันแน่ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเก็ตกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่